สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีดแคมนะครับ ตัวเล็กนะครับ เป็นใบ 4.8 นิ้วนะครับ ด้ามจะอยู่ที่ 4.5 นิ้วนะครับ เป็นงานขึ้นรูปจากเหล็กสับเก้านะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน เล่มที่1นะครับ ใบอยู่ที่ 4.8 นะครับ สันอยู่ที่ 4 มิลนะครับ ใบกว้าง 1.5 ด้าม 4.5 นะครับทำจากไม้พยุง ลายนะครับดำตัดทองนะครับตัวนี้ เล่มที่2นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ เล่มที่3นะครับ ชุดนี้เปิดขายที่500รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจ เล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ เพิ่มทำซองพร้อมที่เหน็บนะครับ ชุดนี้เปิดขายที่800นะครับ เพิ่มซอง เป็น800รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนแอดไลน์ได้เลยนะครับ มีบริการปลายทางนะครับ เพิ่ม100 บาทนะครับ